บ่มีหมายออกครับ มาเล่นหมายเก่านี่ละครับ กบยางคือเก่าล่ะพี่น้อง กบยางห่างๆ <laughs> หมายปลาค่อบ่มีหม่องออกครับ ช่วงนี้ก็เล่นแต่มูล หลังเลิกงานก็หาตีบ่อร้างเล่นนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง สิมีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ อยู่บ่ สวบบักแฮงหนึ่ง สวบถืกบ่ โอ้ สายแล่นอยู่พี่น้อง อยู่ สูบบักแฮงหนึ่ง อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ ตัวใหญ่วะตัวนี้ บู๊ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง งัดบ่อยากมาเลย โอ้ ใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ใหญ่แฮง อาจจะดันโลอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ใหญ่แฮง โอ้ น่าจะฮอดโลอยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวไปเอาคลิปเปอร์ก่อนครับพี่น้อง เอาคลิปเปอร์ก่อน ดันโลอีกแล้ว โอ้ สวบเทื่อแรกว่ามันบ่ถืก ก็เลยซ้ำ เช็คสายสำนักบางหันนึกว่ามันสูบบ่ถืก เดี๋ยวออกก่อนครับ กับปลาช่อนบ่อร้าง โอ้ ใหญ่อยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ กล้องจับเห็นบ่เนาะ นี่ ตัวใหญ่ตัวงามครับผม กับปลาช่อนบ่อร้าง นึกว่ามันบ่ค่อยมี เพราะว่าเขาสูบไปแล้วอะนะ ถือว่าตัวใหญ่ตัวงามอยู่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพเก็บไว้ครับผม โอเค มันๆ ครับ กับปลาช่อนไซส์ดันโลครับผม ถ้ามีปลาค่อหลีอยู่เลยอยู่นี่ ก็บ่มีตัววะ ถ้าหลีอยู่ในพุ่มไม้ หลีอยู่ในพุ่มไม้ออกมาสวบบับตัว กัดอีกแล้วครับผม ถืกอยู่ปะ โดนอีกแล้ว ตัวที่สองครับผม อุ้ย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อุ้ย บุ้ย มีแต่บักเอฟอีกแล้ว บุ้ย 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 โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ เออ ดู เดี๋ยวไปเอากริปเปอร์ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นะ อ้วนตึ๊บครับ น่าจะดันโลอีกแล้วครับนี่ บ่ฮอดก็เกือบฮอดแล้วครับ ไซส์นี่ เมื่อกี้ก็ได้ไปแต้มหนึ่งแล้ว รุ่นเดียวกันเลย โอ้ ใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ งาม ไซส์ใหญ่ ตึงมือครับ สปินงัดบ่อยากมาเลย สวยงามครับผม กับหมายบ่อร้างกำลังแห้ง อ่ะ มันๆ ครับนะนะ